สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำ Rare เควสผจญภัยนะครับ มาที่เมืองเพกูประเทศพม่า ไปที่โรงแรมกันนะครับ ข่าวลือหน้าผาหินประหลาดเหรอ เจ้าของโรงแรมว่ายังไง คุณมารับ quest ใช่ไหม โอ้ ฉันมีบางสิ่งอยากจะถาม ในภูเขาที่เต็มไปด้วยก้อนหินประหลาดในหน้าผาหินเนี่ย แล้วก็มีน้ำตกด้วยนะ มันมีสถานที่เช่นนั้นอยู่แถวๆนี้เลย รู้หรือเปล่า ลูกค้า <laughs> ฉันไม่รู้ แม้ว่ามันจะมี ฉันก็คิดว่ามันก็น่า จะไม่ใช่ สิ่งที่ มีชื่อเสียงนะ คุณควรจะไปดูทางด้าน ตะวันออกนะ เขาว่ากันว่า มันมีเมือง ทางด้านตะวันออก ซึ่งเต็มไปด้วย ดินแดนที่เป็นภูเขา ลูกค้าว่ายังไง ถามที่ โบสถ์อาจจะเป็นไปได้นะ ฉันรู้ เพราะว่า ฉันเคยไปที่โบสถ์นั่น แล้วก็ผู้คนรอบๆภูเขา ก็มีการฝึกฝนเหรอ บางทีเขาอาจจะรู้บางสิ่งบางอย่างนะ โบสถ์วิหาร ทางตะวันออกดินแดนทางตะวันออก พวกเขา ไม่สามารถคิดว่ามัน มีอะไรอยู่รอบๆทั้งนั้น เราควรจะไปดู ในดินแดนโจซอน ก็คือเกาหลีครับ เราต้องไป วัดที่อยู่ในเมือง ทูควันนะครับ เมืองเกาหลีนะครับ มาถึงเมืองทูควันประเทศเกาหลีนะครับ ไปที่วัดกันครับ ได้มาเจอหลวงพ่อแล้ว ยินดีต้อนรับนมัสการ มีความสุขสบายนะครับ โอ้คุณกำลังมองหาบางสิ่ง ถ้าคุณกำลังมองหา สถานที่ ที่สวยงาม มองเห็นก้อนหินหน้าผาแปลกๆและน้ำตกแล้วก็ มันคงจะเป็น ภูเขา คัง กัง ภูเขาคังกังนี้อยู่ภายใน และมี เทือกเขาอยู่ล้อมรอบ ซึ่งเป็นทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงาม และเป็นสถานที่ที่เงียบสงบ ที่ซึ่ง พระผู้เป็นเจ้า อาศัยอยู่ โยมมาด้วยเรือหรือ ถ้าโยมเห็นมันจากทางทะเลแต่ อะไรเอ่ยเนี่ย ถ้าโยม ทำตามที่อาตมา ของร้องสักเล็กน้อย อาตมาจะส่งใครบางคนนำทางโยมไปให้ถึงเป้าหมาย มีอะไรจะให้ผมจะช่วยเหรือครับ ใช่ มีโจรสลัด เที่ยวละลานอยู่หลายวันก่อนนะ อาตมา กำลังจะไปซื้อ โสมจากเมืองยองกิงแต่ ไม่สามารถไปได้ โยมสามารถจัดการโจรสลัด แล้วก็นำเอา โสมมาให้ได้ไหม ถ้าโยมทำได้ อาตมาคงมีความสุข แล้วก็จะได้แนะนำโยมนะ
Namo Avalokiteshvara Bodhisattva.
โอ้ นะโมตัสสะครับหลวงพ่อ ดูสิ เราต้องไปสู้กับโจรสลัดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วพอถึงฉากเจอกัน แล้วก็ได้สู้กัน ครับเจอโจรสลัดเป้าหมายเข้าไปโจมตีเลยนะครับ
I'd feel a lot better if you weren't around.
กำลังสูสีกัน เพลง บอกเลยว่าพลังเท่ากัน เพลงจะไม่เหมือนเดิม เพลงลุ้นอ่ะ เป็นไรเอาไปเลย เอาเลยเราลงรูเลย โอ้ โอ้โดนยิงเลย
The odds are in our favor.
โอ้จัดการ ลบไปครึ่งเลย
Just as intended.
You want a piece of me?
ได้ไหม
You didn't forget, did you?
เอ
Our promise?
อ
Open fire!
เอาจมเรียบร้อย เปลี่ยนเพลงละ ว่าเรา ได้เปรียบแล้วมันจมไปลำหนึ่งแล้ว แล้วก็เปลี่ยนฉากใหม่ด้วยนะครับ เมื่อก่อน มันอยู่ตำแหน่งทางด้านขวามือนี่ก็ไว้ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ เมนูบังคับแทนที่จะอยู่ มุมซ้ายก็ไว้ตรงกลาง
The odds are in our favor.
ผมให้มัน auto fast เลย ทำเร็วๆ สู้กันเร็วๆ
I like our chances.
Now, strike together.
ดูซิเป็นยังไง
Let's attack together.
โอ้ มา
I like our chances.
โอ้ชนเราพลังลบไปครึ่งเลยเนี่ย หลายนะเนี่ย
I'm winning today.
โอ้มาชนเลยอีกโอ้ เอาเลย
You're so annoying.
อีกนิดเดียว
This play is going away.
อ่า
This sword is real.
จม
A sign of luck.
Better hit something.
ยิงปืนใหญ่กัน
A sign of fire the cannon!
โอ้เราโดนยิงอ่ะ
The odds are in our favor.
Let's attack together.
เราหลบได้ อาลี
You want a piece of me?
ยังไง ฟันเลยอีกนิดนึง พ่อคุณช้าง การเลย โอ้ เอเน็ตยังไง
Into nothing.
จม เยี่ยม พี่โตของเรามา
Bring it on!
โอ้มันหลบได้ ชูเอา จัดการ ชนมัน
What luck?
โอ้เพิ่ม พลังเหรอ
The odds are in our favor.
Bombard them.
โอ้ ทหารเสือเรา ไอ้บิ๊กนี่ทำไง
This play is going to be a wait,
เอาฟันมันเกือบแล้ว
wait. Is this a real sword? Let's attack together.
ยิงปืน ใหญ่ใส่โอ้
I feel confident all of a sudden.
อ้าว อาลีเรา
Just as intended.
How do you like that?
โอ้ มันหลบได้อีก ชนมันจม
What luck! I'm winning today!
ลดพลังเอาตีเราอีก มี2ลำอยู่ โอ้ย เรา
Failure is not an option.
โยนยิงปืนใหญ่
Won't sit by and do nothing.
เน็ต ชนจมเลย ดีมาก
Bring it on!
เพิ่มพลังตัวเองก่อน ชูเอา ไง เอาชนมันจม
What luck!
เอามาเติมพลังละ นะเหลือลำเดียวแล้ว
<laughs> This blade is great.
เอาฟัน
Sword of Brave.
อีกนิดเดียว
This sword is real!
I feel confident all of a sudden.
พออาลีเรา
You want a piece of me?
เอาฟันกันจม
My adventure is not over yet.
เรียบร้อย ถ้ามาสู้โจรสลัดนี้ต้อง 200,000 ขึ้นไปนะครับพลังสู้กัน เดี๋ยวพอผม ถึงแล้ว เพของเราก็บอกว่า ฉันก็จัดการพวกโจรสลัด ได้พอสมควร เราไม่รู้ว่า พวกเขา กำลังจะมาแถวนี้สักครู่เปล่า เอาละ เราไปตามหาเอาโสมแล้วก็กลับมาที่วัดกัน ครับเรามาถึงเมือง ทูควันเราเอา กินเชนก็คือโสมนะครับเอาไปให้หลวงพ่อ ไปที่วัดโอเค โอ้ โยมนำเอา กินเชนมาให้แล้วเอาโสมมาให้ <laughs> เอาให้หลวงพ่อเลย ขอบคุณมากเลยสำหรับ ที่โยมช่วยเหลือความช่วยเหลือของโยม ดังนั้น อาตมาจะบอกแนะนำ ที่จะเดินทางกันไปนะ เขาว่ากันว่า มันเป็นสถานที่ที่สวยงาม ที่บนภูเขา คังกัง คุณจะได้รับ โอ้เป็นบทกวีทางธรรมชาติด้วย เมื่อคุณได้ พบมัน ซึ่งอธิบายถึง โอ้ ลุงสีเงินนะแล้วก็น้ำตก ที่เหมือนหางมังกร คุณจะมอง ในช่วงกลางวันแล้วก็ ปีนไปถึงมันด้วยตัวของคุณเอง เพ่เราว่าเราควรจะ คอยอยู่ข้างนอกจนกระทั่ง ไกด์ เขานำทางเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้เดินทางกันโดยเรือถูกไหม โอเค เดี๋ยวเราต้องไป ภูเขา ครับเราออกจากเมืองทูควานไปก็จะถึงเป้าหมายเลยนะครับมันอยู่ใกล้ๆเรามาถึงเป้าหมายแล้วลูกเรือบอก โอ้ จอดเลย เราทอดสมอแล้วก็ดูรอบๆดินแดน โอเคทำการสำรวจ โอเคสำรวจเลย ติดอาวุธไปด้วย ได้ละ สู้กับหมาได้ไหมเนี่ย <laughs> หมาชนะ <laughs> โอ้เจออีกดีดีแล้วก็ระดับยากงั้น ขุดเจอของด้วยดีได้3อย่างแล้วสู้กับหมา โอ้ยไปหมา <laughs> เอาขุดได้ไหมขุดไม่ได้แล้ว ได้แค่นี้แหละกลับแล้ว โอ้ระดับ A เลย โอ้สวยงามสวยงาม โอ้เราเห็นความสวยงามของ ภูเขาคางกำ แม้ว่าจะมองจากทะเล ซึ่งเป็นเวลาที่เรา ควรจะไป ดูด้วยตัวเองหรือเปล่านะ <laughs> มาเก็บไว้ในความทรงจำ แล้วก็ให้ข้อมูลไปที่ยูเนียน โอเค เคลียร์ quest แล้ว เลเวลขึ้น
I'll become an undying flame!
เลย